ออกรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตลอดสิ้นปีนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่โบค่ะ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้มีดีลเด็ดประจำเดือนกรกฎาคมมาฝากทุกท่านกันค่ะ วันนี้นะคะมี Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer มาฝาก สาม คันนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเรามาเจอกันที่คันแรกเลยนะคะ วันนี้พี่โบเอา Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer รุ่นปี สองพันสิบสี่ นะคะ มาฝากทุกท่านกันค่ะสำหรับคันนี้เป็นสีดำนะคะ ใครที่ชอบสีดุดุแบบนี้นะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะโบมี warranty ให้นะคะว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะคะ ซื้อไปแล้วนะคะ ตรวจเจอว่ามีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมา รับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ และวันนี้นะคะ กระจังหน้าแบบสีกันเกขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ โคมไฟหน้าสไตล์บูมเมอแรงนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวเลยของ Mazda นะคะ ไม่มีรุ่นไหนที่มีเอกลักษณ์ลงตัวอย่างรุ่นนี้แล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ช่วงล่างด้านหน้านะคะ ให้ความนุ่มนวลนะคะ ด้วยการออกแบบปีกนกคู่นะคะ หรือว่า double wishbone นั่นเองนะคะ ให้ความนุ่มนวลนะคะ เพิ่มการป้องกันการสั่นสะเทือนจากตัวนอกรถเข้าไปสู่ภายในเก๋งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันของคันนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ แม็กเดิมแท้อัลลอยจากโรงงานเลยนะคะ ให้ขนาดขอบยางมาที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจกมองข้างของเขาจะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็สีครอบกระจกมองข้างของเขาจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวของรุ่นนี้จะอยู่ที่แก้มด้านข้างซ้ายขวาแบบนี้นั่นเองนะคะ และอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าคันนี้เป็น Freestyle Cab นะคะ เปิดประตูใช้งานง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ ขึ้นลงง่ายๆสะดวกสะดวกแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวโบพาไปชมความสวยที่ด้านท้ายของคันนี้กันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะที่ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบบูมเมอแรงเช่นเดียวกับไฟหน้านะคะ ออกแบบมาได้อย่างดูสวยหรูและก็ลงตัวมากๆเลย และสำหรับรุ่นนี้ค่ะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่บนหัวเก๋งนะคะ ชัดเจนแน่นอนเมื่อคุณอยู่บนท้องถนนค่ะ และคันนี้นะคะเป็นตัวยกสูงมีบันไดหรือมีกันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมให้เสียเงินเพิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู option ภายในกันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer นะคะ ภายในเองนะคะก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า และคันนี้มีระบบ Central Lock ด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และโทนภายในโดยรวมนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดแซมกับขอบประตูนะคะ ที่มีขอบสีเทามาให้แบบนี้นะคะ ดูหรูหราแล้วก็ลงตัวมากๆ เจ้าของเดิมใช้งานรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะคะ มีถุงพลาสติกครอบที่แผ่นบังแดด serial number นะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ตัวเบาะเองก็ยังดูสะอาดสะอ้านนะคะ มีร่องรอยผ่านการใช้งานมานิดหน่อยเท่านั้นเอง และสำหรับวิทยุเครื่องเสียงของคันนี้นะคะ สามารถเล่น ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ นอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมต่อ AUX ได้ด้วยนะคะ และรุ่นนี้นะคะบอกไว้เลยลำโพงให้มาแบบจุใจมากเลยสำหรับคันนี้ให้ลำโพงมาถึง หก จุดทีเดียวเลยนะคะ นอกจากนั้นสำหรับคันนี้ยังมีไล่ฝ้าที่ด้านหน้า และไล่ฝ้าที่ด้านหลังด้วยค่ะอ่ะ เดี๋ยวโบพาไปชมห้องเครื่องกันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียว โบ warranty ให้เลยนะคะว่าคันนี้นะคะคานหน้าเดิมแน่นอนนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะซูมให้ดูชัดๆเลยนะคะ ที่น็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ warranty ไว้เลยว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอน ในห้องเครื่องนะคะ มีน็อตเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ผ่านการขันใช้งานมา นั่นก็คือน็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยกันอีกรอบหนึ่งแล้วเรามาฟังราคากันนะคะ และราคา Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer คันนี้นะคะ รุ่นปี สองพันสิบสี่ นะคะ เสนอราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้ออกรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และสำหรับวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ออกรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สิทธิพิเศษแบบนี้เร็วๆ ด่วนๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปที่คันถัดไปกันเลยค่ะ และสำหรับคันที่สองของคลิปนี้นะคะ มากันที่ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer รุ่นปี สองพันสิบสอง ค่ะ คันนี้ไม่ต่างจากรุ่นเมื่อสักครู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ต่างกันที่สีค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีบลอนด์เทานะคะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอนค่ะ เพราะที่นี่บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ขายเฉพาะรถสวยคัดเกรดเท่านั้นค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นปี สองพันสิบสอง ค่ะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่สีกันเกรนะคะ และครอบโคมไฟหน้าของเขานะคะ ก็เล่นเส้นสายด้วยครอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นคันนี้ยังมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างของคันนี้กันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีคิ้วโป่งล้อนะคะ เป็นเย็บคิ้วโป่งล้อแบบสไตล์ออฟโรดนะคะ ใครที่ชอบรถสไตล์ออฟโรดนะคะ จัดไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ และล้อแม็กของเขานะคะ เป็นแม็กเดิมอัลลอยแท้จากโรงงานขอบ สิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างของเขาเป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้านะคะ แต่ต่างจากสีดำคันเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งนั่นก็คือเขาจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ คันนี้เป็นตัวยกสูงมีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะอ่ะเรามาดูความสวยความเท่ที่ด้านหลังกันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เพิ่มของแต่งมาด้วยคิ้วฝาท้ายมานะคะ ดูสวยๆแบบนี้เลย เล่นเส้นสายด้วยครอบโครเมียมได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ และนอกจากนั้นคันนี้มีติดตั้งกันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปชมภายในของคันนี้กันค่ะ และภายในของคันนี้นะคะ มาด้วยโทนสีดำดุเลยนะคะ สีดำสวยมากตัดแซมกับอุปกรณ์ตกแต่งด้วยสีเทาแบบนี้นะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ ทั้งสีเทาดำแบบนี้นะคะ ให้อารมณ์ดูสุขุมลุ่มลึกมากๆเลยนะคะ และสำหรับกุญแจคันนี้นะคะ ก็เป็นกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ เพิ่มความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร วี เอ็น Turbo Intercooler นั่นเองนะคะ ยังสามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะสำหรับยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะคะ เติม บี ยี่สิบ ใช้งานไปได้เลยค่ะ ทั้งถูกแล้วก็ได้เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปชมห้องเครื่องกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูเครื่องยนต์ของคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง Hi-Racer นะคะ รุ่นปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ควบคุมด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ แล้วก็ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นอกจากนั้นนะคะ คันนี้ยังสามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ ทั้งประหยัดคุ้มค่านะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ ใครนะคะที่หารถกระบะขับสองยกสูงนะคะ แบบประหยัดน้ำมัน และให้ความนุ่มนวลแบบนั่งเก๋งนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ ตอบโจทย์คุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยอีกรอบนึงแล้วเรามาฟังราคากันค่ะ คันนี้ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีคุณจะได้ผ่อนค่างวดเบาๆเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ออกรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พบกันที่นี่นะคะ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ เดี๋ยวไปที่คันถัดไปกันค่ะ มาที่คันสุดท้ายสุดท้องน้องเล็กเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Design Cab สองจุดสอง Hi-Racer เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แต่คันนี้จะแตกต่างจาก สอง คันที่ผ่านมานะคะสำหรับคันนี้นะคะะเปลี่ยนโฉมมานิดนึงนะคะ เป็นโฉมหน้าแบบ Minor Change นะคะ กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบสีกันเกนะคะ เรียกได้ว่าออกแบบมาได้อย่างทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda นะคะ นั่นก็คือโคมไฟหน้าแบบบูมเมอแรงนะคะ และสำหรับคันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ โบวารันตีให้ค่ะว่าคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักมาแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูความสวยของคันนี้กันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากด้านหน้านะคะ จะออกแบบใหม่มาให้ดูสวยหรูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อแม็กอัลลอยที่เขาให้มากันนะคะสำหรับคันนี้ยังคงขนาดขอบยางที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าออกแบบล้อแม็กมาใหม่นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ไฟท้ายของเขานะคะยังคงความเป็นเอกลักษณ์นะคะ นั่นก็คือทำโคมไฟท้ายและโคมไฟหน้านะคะ เป็นออกแนวบูมเบอแรงมาให้นะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ จะเล่นเส้นสายด้วยครอบสีแดงมาแบบนี้นะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าคันนี้โดดเด่นแค่ไหนนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer นะคะ ส่วนภายในนะคะก็ยังคงความเป็นโทนดำเช่นเดียวกับรุ่นก่อนๆหน้านี้นะคะ ดูโดยรวมคอนโซลหน้านะคะ ก็เหมือนรุ่นก่อนๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีเพิ่มมาให้นะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ บอกไว้เลยว่าคันนี้ภายในใหม่มากนะคะ และการันตีความใหม่ด้วยเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้เพียง หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพิสูจน์ความใหม่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer รุ่นปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเครื่องยนต์ใหม่มาก เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo Intercooler นะคะ ซึ่งสามารถ เพิ่มความประหยัดน้ำมันนะคะ ด้วยการใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะคะ เดี๋ยวปิดให้ชมความสวยกันอีกรอบนึง แล้วเรามาฟังราคากันค่ะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro Freestyle Cab สองจุดสอง Hi-Racer รุ่นปี สองพันยี่สิบ สวยๆ คันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นราคาที่สบายกระเป๋ามากๆ สิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี ออกรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และผ่อนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามารถพิสูจน์ได้แล้วที่นี่นะคะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้ทุกสาขาเลยนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะออกรถวันนี้คิดอะไรไม่ออกโทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด ออกรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้การรีวิวรถยนต์สวยๆของโบต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในรีวิวรอบหน้า แต่วันนี้ออกรถ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผ่อน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ห้ามพลาดนะคะ หมดแล้วหมดเลย วันนี้สวัสดีค่ะ